หาดใหญ่กันบ้างนะครับที่ประชาชนแจ้งเข้ามาได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักครับเพราะว่าเหตุเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองหลังจากที่มีมือดีครับปาก้อนหิน
ค่ะ
ใส่รถจักรยานยนต์รถยนต์ที่สัญจรไปมาในพื้นที่สภ.คอหงส์แต่พอจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่าเขาทำไปไม่ได้หวังต่อทรัพย์สินด้วยนะแต่ทำไปเพราะความเครียดเครียดปุ๊บก็ปาปั๊บครับ
โอ้ได้ยินบ่อยเลย ค่ะ
ไปที่หาดใหญ่กันนะครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะกลางวันแสกๆฮะท่านผู้ชมคือผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย ขี่รถจักรยานยนต์แบบนี้เลยคือตั้งใจขี่รถจักรยานยนต์ไปปาหิน
แล้วก้อนใหญ่นะคะน่ะ
อ่าอันนี้แค่จุดเดียวนะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันหน่อยนะครับก็เขาบอกว่า สำหรับผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยชุดสืบสวนได้เบาะแสทั้งจากภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีประชาชนร้องเรียนเข้ามาครับก็เลยไล่เช็คเส้นทางการหลบหนีของผู้ต้องหา แล้วจากการสอบสวนผู้เสียหายเนี่ยก็ได้เบาะแสครับนั่นก็คือรถจักรยานยนต์ที่เห็นเมื่อในภาพที่เขาใช้ก่อเหตุนั่นแหละปรากฏว่าเขาไปยืมของญาติเขามาอีกทีหนึ่งนะแล้วก็อย่างที่บอกไปฮะต้องตั้งใจขนาดไหนตั้งใจไปหาก้อนหินตั้งใจไปยืมรถจักรยานยนต์ของญาติแล้วก็เอาไปก่อเหตุ ทางด้านพันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีแสงผู้กำกับการสภ.คอหงส์บอกแบบนี้ครับคดีนี้เนี่ยผู้ต้องหาตระเวนก่อเหตุมาตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี้ยรวมๆแล้วประมาณสิบครั้งครับซึ่งบางวันเนี่ยก็จะปารถยนต์ของชาวบ้าน มากกว่าหนึ่งคันแล้วส่วนใหญ่จะก่อเหตุในช่วงเที่ยงวันหรือไม่ก็เที่ยงคืนแต่ภาพที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็คือกลางวันแสกๆเที่ยงวันเลยตั้งใจขี่มอเตอร์ไซค์เอาก้อนหินไปปารถของชาวบ้านผู้ต้องหาคนนี้ก็คือนายพานุพงศ์โสภากุลครับเป็นชาวตำบลทุ่งใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจับได้เมื่อวานนี้เองนะฮะที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองคอหงส์ก่อนคุมตัวมาสอบสวนแล้วก็เจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพครับว่าเป็นคนก่อเหตุทางตำรวจก็เลยคุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุทั้งหมดซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ที่บริเวณถนนคลองเรียนนะฮะถนนธรรมนูญวิถีแล้วก็ถนนทุ่งรีส่วนใหญ่ก็อยู่ในเขตเทศบาลเมืองครับเดี๋ยวลองฟังเสียงครับ
ประมาณสิบครั้งเลย
สิบครั้ง
ครับ
เราเลือกไหมหรือว่าเรา ใครผ่านหรือมาเราพาเลย
เลือกครับเลือกกันเฉพาะที่ไม่มีคนที่ไม่มีคนนั่งอยู่
อ๋อ เลือกที่มาคนเดียว
ครับ
สิบคันนี้คือวันละคันหรือว่ายังไงครับ
บางวันบางครั้งก็ ลงสองคันสามคันแล้วเด็ก
แล้วแต่อารมณ์
ครับ
คือข่าวสองข่าววันนี้นะฮะท่านผู้ชมสังเกตเป็นวิกฤตวัยกลางคนเหมือนกันนะคนนี้ก็เพิ่งอายุสามสิบต้นนะ
ค่ะ
ผู้ต้องหาคนนี้คือไปสืบประวัติดูเนี่ยเดิมทีเขามีลูกมีเมียครับแล้วก็หย่าร้างกันไปแล้วทุกวันนี้อยู่กับพ่อสองคนในบ้านเช่าแห่งหนึ่งในตัวเมืองที่หาดใหญ่ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตกงานไม่มีงานทำมาเป็นปี แล้วก็ ไปสมัครงานเหมือนกันแล้วก็ถูกเขาไล่ออกก็เลยเกิดความเครียดหลังจากเครียดเขาก็บอกเครียดปั๊บเขาก็ไปยืมรถจักรยานยนต์ของญาติแล้วก็ไปปาหินเนี่ยแหละฮะแล้วช่วงที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปครับตกงานก็ไปเล่นการพนันออนไลน์
อืม
ปรากฏว่าก็เป็นหนี้ครับไม่มีเงินไปใช้เขาตอนนี้เป็นหนี้การพนันประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเบื้องต้นตำรวจสภ.คอหงส์ก็แจ้งข้อหานะครับกรณีที่ปาหินใส่รถของคนอื่นแบบนี้ก็เป็นข้อหาเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะส่งตัวดำเนินคดีต่อไปครับโดยตัดสินนะครับตอนนี้ให้จำคุกสามสิบวันอ่าขออภัยครับไม่ใช่คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยก่อเหตุเรื่องของการปาหินมาแล้ว แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษจำคุกออกมาไม่กี่วันก่อนที่จะถูกจับกุมแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำแบบนี้ครับ
โอ้สามข่าวติดๆแล้วนะคะคุณผู้ชมที่เป็นเหตุการณ์ซ้ำคือเคยถูกจับได้แล้วแต่สุดท้ายพอถูกตักเตือนพ้นโทษออกมาก็ก่อเหตุซ้ำอีก
อืม ครับ คือหลายหลายกรณีเนี่ยอาจจะมีเรื่องของปัญหาส่วนบุคคล
ค่ะ
แต่ที่สำคัญเราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือออกมาแล้วตกงานเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมีระบบการเฝ้าติดตามเฝ้าระวังที่จะช่วยให้ไม่เกิดปัญหาซ้ำอีกนะครับ
อืม ค่ะ